ที่นี่มีโอกาสและทำให้ทุกคนมีรายได้อย่างมั่นคง AWorld9 เกิดขึ้นเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่ให้ความสำคัญของเทรนด์ Health Focus พร้อมกับสร้างโอกาสให้กับทุกคนมีชีวิตอย่างมั่นคงและสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน
AW9 เป็นบริษัทที่สร้างจากความรัก เราส่งเสริมการทำธุรกิจแบบยั่งยืน และสร้างรายได้อย่างมั่นคงให้กับทุกๆคน ได้มาเรียนรู้สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ค้นพบศักยภาพในตัวเอง และต้องการเห็นคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ได้มีโอกาสเติบโตไปพร้อมกันกับเรา
AWorld9 มีโรงงานที่ทันสมัย ผลิตสินค้าชั้นเลิศ ได้รับการยอมรับทั้งคุณภาพและมาตรฐาน ทั้งในประเทศและในระดับสากล ตอกย้ำให้ทุกผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ AWorld9 เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก
ทุกคนสามารถเข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพ ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้น ชีวิตที่ดีย่อมเกิดจากสุขภาพที่ดี และมาจากภายในสู่ภายนอก
จากวิสัยทัศน์การบริหารงานที่โดดเด่น รวมถึงโครงสร้างของระบบการแบ่งปันอย่างเป็นธรรม ในการทำธุรกิจแบบยั่งยืน สร้างรายได้อย่างมั่นคง วันนี้เราพร้อมแล้ว ที่จะขับเคลื่อนพลังของพวกเราทุกๆคน ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ และคว้าโอกาสนี้ร่วมกัน สร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิต แบบพลิกชีวิต ให้สมกับเป็นครอบครัวของ AWorld9
วันนี้ขอสร้างบ้านหลังนี้เพื่อทุกครอบครัวให้เติบโตไปด้วยกันนะคะ AW9 World of Success โลกแห่งความสำเร็จเป็นของทุกคนค่ะ